ตุ่มเลยมันจักสิเป็นจังได
อ๋องวดก่อน
งวดเนี่ยจ้ะ
งวดนี้
งวดก่อนเพิ่นก็ฝัน38เพิ่นก็นั่นก็
38
เพิ่นก็ฝันว่าตำรวจจับ
ตำรวจจับ
ว่าเล่นน้ำกันกับฉันเนี่ย
ค่ะ
เล่นน้ำกันฉันนั้นตำรวจมาเนี่ยฉันบอกว่าผู้นั้นเล่นผู้นั้นผู้นี้ไม่ได้เล่นฉันมาถึกจักบาทไหมถึกไหมเนาะ
โอ้แม่
ผู้นั้นเล่นน่ะฉันว่า
แม่บ่ได้เล่นแม่เลยบ่ถือ
จ้ะฉันว่าฉันไม่ได้เล่นไพ่ฉันไม่ได้เล่นไพ่ผู้นั้นเล่นฉันวางสิ
ก็ถือเรื่องเอา
มาเนี่ย แม่ก็มักได้เด็ก38ลูกสาวฝันว่านอนเจาะเพิ่นอายุ38 39ซื้อแต่ลอตเตอรี่มันเพิ่นออกเลขใต้ดินแม่ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ บ่ได้น้ำเพิ่นจักบาท
ที่แรกข่อยฟันไปอีหยังก็สร้าง4664ข่อยซื้ออยู่แล้ว แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ แม่นแต่ว่าข่อยมักข่อยก็บ่ได้เปลี่ยนใจว่าข่อย446มันหายไปไสก็มันอยู่ในใจข่อยนี่ล่ะเห็นบ่มันบ่ได้หายไปไส
เพิ่นขายจังไดล่ะ
โชว์ให้เบิ่งนะคะ
จ้ะ
โชว์ให้กล้องดูหน่อยนะคะ
446ไปดังย้อนเจ้า
76
แม่น
ไป
ข่อยก็มาฟัน76วันนี้เพิ่นก็มาเพิ่มให้ข่อยใหม่ว่า75นำเด้อเพราะว่าย่านตัวนี้มันอันละย่านลูกหลานเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ว่าสิ
จังใบหกใบบ่
10 ใบ
10 ใบ
10 ใบ 7 หมก6 7 หมกว่าซั่น
โอ้
76
10 ใบค่ะท่านผู้ชม
เฝ้าหลายเฝ้าหลาย
น่านะวันนี้เราฝากเราว่าเป็นหมกมาค่ะบ่หมกเลยค่ะออกคือเก่าค่ะ
บ่ได้หมกไว้เด้อค่ะ
76
นะคะเรา
ใบละร้อย
ยูทูบเว้าผิดเว้าถูก
จะสาธุโศกๆมันๆลำๆรวยๆเด้อ
ฝันว่าตำรวจจับซื้อเลข46
อันนี้ให้ค่าขนมกาแฟ
สาธุขอให้เจ้าได้ทรัพย์เนี่ยกลับขึ้นไปเด้อค่ะเด้อให้พันล้านมากะให้กลับไปพันล้านเด้อค่ะสาธุโศกๆมัน
ขอเบิ่ง
ขอเบิ่งทะเบียนเงินเนี่ยเจ้ทะเบียนเงินไหม
ทะเบียน อันนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นได้เอาทรัพย์มาให้พันล้านค่ะมื้อนี้ค่ะ
โอ้ยอัน
ก็ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ยามามื้อนี้ให้
เพิ่นก็มาเกจินดาละ
หนูก็ได้น้ำเกกินดาละ
จ้าซื้อรถงวดนี้
ยังก็เจ้พื้อไม่ก็รู้เจ้พื้อไม่ก็รู้
ได้180,000แต่ว่าได้180,000
แล้วถือ
เพิ่นคืนหลายเพิ่นคืนหลายมันค่ะมันมาตรงกับเลขเด็กน้อยบอก538จ้ะ
หนูออกไปแล้วเด้
จ้ะ
หนูเป็นคนออกคลิปล่วงหน้าแล้วว่าพี่น้องเอ้ยวันที่28ค่อยๆย่างเด้อ
ซื้อตองวดเราก็บอกพี่น้องเขาเบิดว่าซื้อน้ำกัน
บ่มีไผเข้าใจ
ได้ไปทำบุญน้องกันเลยว่าซื้อแตะหัวปีไรบ่เบิดดอกซั่นเพราะมือแท้แล้วอันซ้ำจ้ะ
หาทอนกันไหนคนน้ำ
ได้เป็นแสน180,000
บ่ได้ทอนจ้า
พอดีอันนี้เพิ่นให้ที่เพิ่นถือเลขน้ำข่อยของย่าง
10 ใบ
แม่ อันเหลือ4 ใบจะคือบ่เอา เอาไปแม่
เพื่อได้โซ่
เอาเพื่อได้โชค ใจแม่
ให้เพิ่นเอาโลด
แม่นนี่เพิ่น แม่นอันนี้
เพิ่นสิให้รางวัลบ่หั่นเนี่ยคุณแม่
เจจินดาเพิ่นว่า
ทักเจ๊
จ้ะจำได้อยู่
แง่น้ำกัน
จำได้ถ้าอยู่มื้อนั้นน่ะมื้อเฮาอันนั้นน่ะ
852
เนาะค่ะ ถึงเท่าใดก็เว้าให้ฟังใหม่ก็รู้
180,000จ้ะ
180,000มื้อนี้ซื้อตัวนี้เนาะน้ำเจ
จ้ะ
มักเคยมักตัวใดมาก่อนบ่ก่อนสิมาซื้อตัวนี้
มัก46เพราะว่าฝันตำรวจจับ
32เลยเนาะ
มัก46
จ้ะ
ตอนนี้ชอบที่สุดคือ46
46
กับตัวที่ซื้อเมื่อกี้
76
76
ค่ะ
สรุปแล้ว
เพราะว่าเขาจับแล้วเขาเอาขึ้นทะเบียนอันคือรถเจ้าของมันทะเบียน5076
5076ทะเบียนรถเจ้าวันนี้
จ้ะ
โอ้
งวดก่อนนั่นอันเพิ่นออกว่า938เนาะ
ค่ะ
พอดีเด็กน้อยมาบอกว่า538ก็เลยขึ้นเลย
โอ้ เต็มเต็มๆเลยเนาะ
จ้าวันนี้ก็ฝันว่าซื้อเลข46บ้านหลังนั้นเลขที่เพิ่น46เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เฮ็ดเฮียนใหม่แต่เฮ็ดตาราง
ค่ะ
แม่เลยไปซื้อไว้แล้วมาฝันว่าตำรวจจับเล่นบ้านเลขที่นั่นเพื่อบ้านเลขที่46บ่เคยเล่นการพนัน เขาไปเล่นอยู่บ้านเลขที่ผุ่น64ผุ่นบ้านยายนั่นผุ่นว่าซั่นว่าจังซี่ล่ะ
บ้านเลข
ค่ะก็มี
ตัวเดียวกันคือเก่า
แนวทางเนาะจ้ะกันก็บ่แน่นอนเนาะ
จ้ะอันนี้คือความฝันเนาะค่ะ
ความฝัน 46กับ 64
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บอกน้ำข่อยว่า ถ้าตัวใดมันอันน่ะลูกหลานกูสิบ่ได้เบิดให้มึงไปเพิ่ม75ไปนำเด้ออีจินดาข่อยก็เลยออกไปเมื่อนี้เนี่ย75แม่น75 76มันก็ขยับขึ้นขยับลงเนาะ
จ้ะมันก็แนวทางเนาะ
แม่นอันนี้มันคือแนวทางเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อันนี้เพิ่นมาเข้าก็ไปจัดลอตเตอรี่มาโลดแม่นบ่
งวดก่อนน่ะก็คือ38แล้วกันว่าตำรวจจับ จ้ะ พอตำรวจจับแล้วก็ฟันว่าเลือดน่ะไหลไอติม
ค่ะ
เขาแทงเลือด
อันนี้ก็มีแต่คนโทรมามื้อเช้านี่บอกว่า ยายข่อยซื้อเลข4664ไว้แล้ว ข่อยฝันว่าข่อย ได้ไปสร้างบ้านใหม่เพิ่นว่า เอาไปสร้างบ้านใหม่เพิ่นไปบ้านเลขที่ 46/64
บ้านนี้บ่เคยเล่นการพนัน
เพิ่นว่าจังซี่
บ้านหลังพุ่นมาสัตว์ที่กิ่งแล้วบ้านเราน่ะ46
ค่ะ
บ้านหลังพุ่นก็คือบ้านยายมานะมัน64สินะจ้ะ
ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวนี้
แม่นข่อยก็
แต่คนสิขายบ่ขาย
ชวนแล้วนะเฟซเปิดเฮาก็นำมันโหลด
สี่ใบ
แม่นจ้ะ
สี่ใบ400 บาท
จ้ะ
จักล้านไหม
สาธุให้ได้โชคได้ทรัพย์กลับขึ้นมานะคะเด้อ
สาธุจ้า
จ้า
จ้าเชียร์
ฟังเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ให้ได้โชคได้ทรัพย์ กลับไปอีกค่ะไปสิว่าเฮาบ้าตัวเลขก็สร้างเข้ามา
อันนี้ก็อาศัยอาศัยเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เจ้าของดวงบ่ใครมีนะคะทางนี้เลยอาศัยดวงเจ๊จินดานี่ล่ะค่ะค่ะถ้าจังใดถ้าโศกมันก็พ้อกันอีกอะแม่นบ่โศกบ่มันก็สิมาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ
ซื้อแล้วมันถือได้เงิน จ้าสาธุ
โชว์จังน้อยนะคะตัวเลขเพิ่นว่าเธอได้โชคนำเพิ่นเนาะเจจินดาว่า
อาศัยว่า
เจ้าคือบ่เอาซะ
เพิ่นเอาให้อะค่ะ
ค่ะ
ถ้าโศกมันก็สิได้มาหากันอีกไหม
ค่ะ
แม่นบ่มันก็สิมาคือเก่าล่ะเพราะว่าถึงชะตากับเจจินดา เพราะว่าติดตามมาตลอดค่ะ
โอ้แฟนคลับตัวจริงตัวนี้
ค่ะ บ่คิดว่าสิมาพ้ออยู่นี่ซ้ำบ่คิดว่าสิเห็นกันซ้ำจ้ะ
ปาดมื้อนี้เจจกให้เลยเนาะสี่ใบนี่เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นหยิบให้เพราะว่าอาศัยดวงเพิ่น
ค่ะ
สิมาทำบุญน้ำกันนะจ๊ะ
สาธุค่ะมาพอกันอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
ไปโต้มุม
คอยได้ว่าจาไว้ว่า
176
ถ้ามันออกตัวใดก็สร้างที่เลขข่อยฟันไป
8 7 7 7 6 6 7 6นะคะท่านผู้ชม ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ
ข่อยก็ว่ามันแม่น
76เหรอ76
76 76
ผู้คนอันเฮงเพิ่นหมานเพิ่นหยิบหยังก็
เอางวดก่อนถูกอยู่ติ
ก้อนถูกแต่ว่าบ่ได้
จะสิได้รางวัลหยังขนาด
ไปซื้อใต้ดินเด้อก็บอกมันสิลงเพิ่นหาบ่ซื้อเพิ่น
ดีใจน้ำผู้โชคดีนะคะ ผู้ใดจับไม้ก็ให้โชคดีคือกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เด้อค่ะเด้อสี่ใบนะคะ จาก
กลับไปบ้านก็เป็นหยังก็สิไปนั่งเล่งอีกคือเรา
มาแต่ไสก็ค่ะนี่
ค่ะ
อำเภอหนองเรือค่ะ
อำเภอ
อำเภอหนองเรือ
แม่นค่ะ
จังหวัดขอนแก่นนะคะท่านผู้ชม
เสาร์ค่ะ
มาแต่
มาแต่เช้า
เต็มคันรถมาหอดหลวงพ่อ
ๆหลังจากอันนี้แล้วก็ซิเมื่อเลยบอกกลับเลยบอก
หลังจากนี้เข้าไปใส่ต่อ
ไปใส่ต่อเนาะกลับเลยบอก
ไปเดียว
ก็เด้อ
โอ้เอาค่ะสั่นกัน
วันที่ 9สิมาอีกอยู่เด้
เอาวันที่เก้ามาอีกบ่เอาอีก
อาจารย์บอกมา
โอ้จ้าจ้าจ้าเอาค่ะสั่นเจอกันนะวันที่เก้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ไป
ไม่ใช่ไปอีหลีเด้บ่ได้
เด้อจะกักขังเพิ่นไว้ ให้เพิ่นถือในเลขนั่นจังซั่นเพิ่นสิบ่มีกินน้ำครอบน้ำครัวบอกทางในเจ้าเพิ่นว่าจังซั่นเป็นหยังคือให้เขาบ่ได้ เขาอยู่ในโลกมนุษย์เขาต้องใส่เงินว่าจังซั่น
เมื่อกี้ เลขกัน
อีหลี
538
ขอเพิ่นถ้าสิมาอยู่น้ำเจ้านี่ก็ให้เจ้านี่ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูก
03
บ่แม่นว่าซื้อตัวใดก็ให้
39
บ่มีเงิน
39
เป็นหนี้ซ้ำบ่ได้จังสันอันเชิญเพิ่นออกไปอย่าให้เพิ่นอยู่นำแม่นอีหลี เจ้าบอกเพิ่นเด้อเพราะว่ามีหนี้มีสินเจ้าก็ทุกข์ใจแต่เจ้า เพราะว่าเจ้าน่ะมีองค์ในอยู่ทางใน แล้วเพิ่นมาอยู่น้ำเจ้าเพิ่นสิให้เจ้าจะจำศีลภาวนาแต่เจ้าอยู่ในโลกมนุษย์นี่เจ้าต้องใส่ทรัพย์ เจ้าต้องใส่เปิดบุญบารมี ไม่ฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เฮาสิใส่นี่ มันอยู่ในโลกมนุษย์มันต้องซื้อกินซื้อยาบอกเพิ่นอย่าให้เจ้าเป็นหนี้หลาย เจ้าทุกข์บอกเพิ่นเอาโซกๆมันหมานมันไปซื้อเอารถรถมาจากแต้มแน่รถขึ้นรถลงนะหันแหละได้อยู่ดอกเพิ่นว่า ดีใจที่ได้มาพ้อ ดีใจที่ได้เจอ
บ่คิดว่าสิได้พ้อ
แม่น เจ้าดีใจหลาย ก็ให้ได้ถืกเลขบัดนี้ต่อไปนี่ อย่าบังเจ้าไว้ ซื้อตัวใดก็ว่ามันสิถืกก็ว่าเอากะผิด เอาบ่ได้กะผิด มันบ่ให้เจ้าถืกเนาะ บัดนี้เปิดกัน เป็นสาหัสคัก แม่น
ซื้อไว้ดีก่อน
เย็นคักเย็นแน่แท้เนาะ ไม่ใช่ได <laughs> สั่งละไป สาธุค่ะ เอา
แฟนคลับตัวจริงนะคะท่านผู้ชม ขนลุกนำเพิ่น ขนลุกนำเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
ได้บาทนี่เปิดบุญบารมี
เจ๊จินดาทักทายเพิ่นว่าให้
ให้ได้
เพิ่นบอกแน่โชคลาภกันเนาะ อยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
เด้อ บาดนี้ต้นนี้ต่อไปก็ได้ สาธุ สาธุ ดีใจ ดีใจ เอา บ่ต้องให้ดอก แม่นละละ มาเอาโชคเอาทรัพย์คักๆ แม่น บอกเพิ่นเวลาเฮาสวดมนต์หยัง ไผสิว่าเฮาบ้า เฮาบ่ต้องสนใจ บ่ต้องไปแคร์เจ้า เฮ็ดผู้เดียวอยู่โลด มันบ่ข่อยไผว่าข่อยบ้าก็ซ่าง ข่อยก็ถืกเลขดีเนาะ ข่อยก็
เอฟซีถืกนำนะเด้อเจ๊
แม่น
อย่าถืกผู้เดียวเด้อ อย่าถืก
ตะกี้ข่อยลักถืกผู้เดียวเด้ บัดนี้ข่อยมาออกเอฟซีทั้งหลาย บัดนี้เขาเจ้ากันคอมเมนต์ด่าข่อยแน่ ข่อยก็บ่ได้สนใจ เพราะว่าข่อยก็บ้าของข่อยเนาะ
ป้าถืกเลขยอมบ้า
จ้า เถอะ แม่น
ปลอดภัยเด้อจ้า
นะคะ
โชคดีเด้อค่ะ โชคดีเด้อค่ะ
แม่น
ต่อไปเจ๊จินดาเพิ่นก็บ่กล้าเอาผู้เดียวดอกค่ะท่านผู้ชม แอดมินตามไป
ตัวใดข่อยฟันไปจะซื้อโลด คนจะเล่าให้
ค่ะ โชคดีสุผู้สุคนค่ะ
แล้วยางมันแรกๆเสร็จแล้วข่อยว่า